ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆจากนักเขียนที่น่ารักที่สุดคนนี้ แอดขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทุกท่าน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับคำเตือน นิยายเรื่องนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน อาจจะมีพฤติกรรมรุนแรง และคำพูดที่ไม่สุภาพ สอดแทรกในเนื้อหา เรื่องราวที่สร้างสรรค์ขึ้นนี้ ล้วนแต่เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น เพื่ออรรถรสในการรับฟังเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิง ถึงสถานที่หรือบุคคลใดทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ตอนที่หนึ่งร้อย ดำเนินการตามแผน Part สาม วงเล็บ พลาดเป้า ที่คุณโจรยอมแต่งงานด้วย เพราะเงื่อนไขทางธุรกิจ เงิน และก็อำนาจ ส่วนคุณอัชวินที่ต้องแต่งด้วย ก็เพราะว่าคุณพ่อนะคะ มันชอกช้ำนะคะ แบบนั้นน่ะ จากการที่ได้วิดีโอคอลกลุ่ม มันทำให้ผม รู้ได้ในหลายๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่รักอุปโลก อย่างคุณประกรณ์และคุณเทย่า ส่วนอีกเรื่องสำคัญเรื่องนั้นก็คือ เรื่องของคุณโจร และก็คุณอัศวิน แถมยังมีเรื่องแถมด้วยนะ เรื่องคุณอาที่เข้ามา กะว่าจะมาทำร้าย คุณครามหรือเปล่านะ พรุ่งนี้เราอาจจะต้องได้คุยกันหน่อยนะคุณอา หลังจากที่วางสายจากพวกเขาทั้งคู่ ผมก็กลับมานั่งครุ่นคิดทบทวน สิ่งที่เพิ่งได้ยินมาจากปากของคุณวิมลเลขาอยู่คนเดียวซ้ำไปซ้ำมา ยิ่งพอจับใจความเอามาเปรียบเทียบกันกับคำพูดของคุณอัชวินแล้ว ยิ่งเข้าน้ำเข้าเนื้อ กลมกล่อมหอมกรุ่นกันเข้าไปใหญ่ ความรู้สึกของคุณอัชวินตอนนี้ คือยากที่จะอธิบายจริงๆอะนะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราเป็นคุณอาชวิน จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไง ถ้าเกิดเผลอใจไปรักคนที่ไม่สมควรรัก คนที่ไม่เคยรักเราเลยแม้แต่เพียงเศษเสี้ยวหัวใจ ตอนแรกอาจจะเกลียด แต่พอได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น มันอาจจะเกิดเป็นความชอบ จนกลายเป็นความรัก แล้วเราจะทำยังไง คงไปไม่เป็นเหมือนกัน น่าสงสารจังแฮะ ในขณะที่ความคิดของผมกำลังโลดแล่นอยู่ในหัว ระดับความเร็วสูง ฝ่ามือหนาของผู้ชายร่างสูง ที่พึ่งเยื้องย่างออกมาจากห้องน้ำด้วยร่างกายที่เปียกชุ่ม เขาวางมือหมับลงบนสะโพกงอนๆของผมที่กำลังนอนคว่ำแอ่นสะโพกอยู่อย่างลืมตัว เพราะมัวแต่ใช้ความคิด นี่ผมก็ลืมไปเลยนะเนี่ย ว่าเขาแช่อยู่ในห้องน้ำนานเท่าไหร่แล้ว ผมคุยวิดีโอคอลอยู่กับอดีตลูกน้อง อยู่เป็นวักเป็นเวง นึกว่าตัวเปื่อยไปซะแล้วนะเนี่ย สงสัยจะร้อนจัดจากเมื่อตอนกลางวันแน่ๆ ฝ่ามือหนาของใครบางคน วางหมับลงมายังไม่พอ ถึงขนาดรูปไล้วนไปวนมา พร้อมกับนวดคลึงจนหนำใจ กล้ามากไปแล้วนะ เอากระฟาคามาเล็กซันเวีย ผมดีดตัวลุกขึ้นนั่งทันที เพื่อสลัดมือสากแสนซุกซนของเขาออกไปพร้อมกัน แต่ทว่าเมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับใบหน้าสีขาวจัดที่ลอยมาพร้อมกับเส้นผมที่เปียกชุ่ม จากการที่เพิ่งสระผมออกมาหมาดๆ กลิ่นหอมของแชมพูสระผมที่พุ่งเข้ามาเตะจมูก มัดกล้ามแขนแน่นๆที่กำยำใหญ่ เท่ากับแขนของผมสองข้ามรวบติดกันซะอีก ในตาสีฟ้าอ่อนอำพัน กระพริบปิบปิบออดอ้อน อย่างกับเด็กตัวเล็กๆ เป็นใครก็ต้องใจอ่อน อย่างผม คงไม่ต้องพูดถึง ผู้ชายตัวโตๆ แต่มานั่งอยู่บนเตียง แล้วทำหน้าหงอยๆอ่อนๆเป็นเด็กสามขวบ แบบนี้จะไม่ให้ใจอ่อนได้ยังไง ผมเอื้อมมือไปกระตุกผ้าเช็ดตัว ที่พาดอยู่บนไหล่ของเขา จะพาดไว้แบบไร้ประโยชน์แบบนั้นซะจริงๆเลยนะคุณคราม ผมถือผ้าเอาไว้ ใช้มือขยับตัวเข้าไปใกล้ๆ ก่อนจะเอื้อมมือ ยืนด้วยเข่าของตัวเอง ให้เท่ากับศีรษะของเขาแล้ว เอาผ้าเช็ดตัวผืนนั้น เช็ดที่เส้นผมที่ยังเปียกอยู่ของเขา ให้ในทันที ทำไมไม่เช็ดผมให้แห้งก่อนล่ะครับ ตัวก็ยังไม่แห้งเลย เนี่ยยังเปียกอยู่เลยเนี่ย มันร้อน คุณคลามเอ่ยน้ำเสียงแผ่วเบา พร้อมกับเอาฝ่ามือ รั้งเอาบั้นเอวของผมรวบตึงเอาไว้ในอ้อมแขน ก่อนดึงตัวผมให้เข้าไปใกล้เข้าไปอีก แต่ผมก็พยายามทำตัวแข็งเพื่อขัดขืนเขาเอาไว้ ทำให้เขาต้องเอาร่างหนาๆของเขา เข้ามาซุกตรงหน้าท้องของผมแทน แล้วขยี้เส้นผมที่เปียกน้ำอยู่ของตัวเองไปมาอยู่อย่างนั้น ร้อนก็เร่งแอร์อีกสิครับ ทำแบบเนี้ย เสื้อผมก็เปียกไปหมดแล้ว เร่งแอร์เดี๋ยวคุณก็หนาว ไม่เอาหรอก คุณครามครับ เช็ดตัวเช็ดผมให้แห้งแล้วไปใส่ชุด เดี๋ยวผมไปเร่งแอร์ให้นะครับ ไม่เป็นไร ผมทนได้ เขากอดผมเอาไว้แน่น ด้วยกล้ามแขนทั้งสองข้าง ผมขยับตัวไปไหนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้ เขานิ่งไปเลย ได้ยินเพียงแค่เสียงลมหายใจ สูดดมกลิ่นกายของผมเข้าออกดังยาวยืดอยู่อย่างนั้น สักพักเหงื่อของเขาก็ซึมออกมาที่แผ่นหลังกว้าง เป็นเม็ดเม็ด ทั้งที่ผมก็ยังไม่แห้งเลยด้วยซ้ำ จะขี้ร้อนไปไหนกัน เด็กชายคราม ฮะ อย่าดื้อสิครับ <laughs> โบจุน ผมขอโทษ มา เดี๋ยวผมเช็ดผมให้นะครับ ผมเช็ดผมให้คุณครามจนหมาดแล้วก็แต่งตัวให้จนเสร็จเรียบร้อย เขาไม่ยอมปล่อยมือให้ห่างจากตัวของผมเลยแม้แต่นิดเดียว เราสองคนอยู่ใกล้กันตลอด เขาไม่ยอมห่างจากผมเลยแม้แต่ก้าวเดียว จนแต่งตัวจนเสร็จ ผมเปิดแอร์ให้อยู่ในอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาโดยประมาณ เอาพอที่ผมจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ และคิดว่าเขาเองก็อยู่ได้เช่นกัน จากนั้นก็ล้มตัวลงนอน แต่แล้วทันทีที่ร่างบางของผม แตะถึงพื้นเตียงนุ่มๆ เขาก็ดึงร่างของผมไปกอดไว้แน่น ก่อนจะดีดนิ้วมือ เพียงแค่หนึ่งครั้ง ปรับอุณหภูมิเป็น สิบห้า องศาแล้วหลับตาพริ้มอย่างขี้โกง คนบ้านี่ พอตามใจแล้วก็เอาใหญ่เลยนะ แต่จะว่าไปแล้ว ทุกๆคืนของเราเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้ อุณหภูมิห้องปกติอยู่ที่ สิบห้า องศา แล้วเขาก็กอดผมไว้แน่นทั้งคืน ผมนี่หลับสบายไม่เคยสะดุ้งตื่นเลยแม้แต่น้อย เหมือนหลับอยู่ใต้ผ้าห่มนวมหนาๆ มีความสุขมากๆเลย เช้าวันนี้เรา เอ่อ หมายถึงผมรู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูก ไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มานานมากแล้ว การที่ได้ทำตามหัวใจตัวเอง นี่มันมีความสุขจริงๆละ นี่ถ้าผมไม่ได้รู้สึกว่าคุณก็รักผมเหมือนกันอยู่บ้างเลยสักนิด ผมคงกลายเป็นคนโชคร้ายที่สุดในโลก ที่ผมต้องมาตกหลุมรัก คุณจนหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้ วันนี้บรรยากาศมันเปลี่ยนไปจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิง ผมเดินทำตัวเล็กตัวน้อย หิ้วกระเป๋าเดินตามคุณครามต้อยๆเข้าห้องทำงานของเราสองคน โดยไม่สนใจสายตาของใคร แต่ก็ไม่ลืมหันไปโบกมือ ทักทาย กับที่ปรึกษาในรายกลุ่มของผมทั้งสองคน ก่อนที่คุณครามจะเปิดประตูห้องให้กับผม แล้วยืนรออยู่ตรงหน้าห้องทำงานนั้น เชิญครับ ขอบคุณครับ ผมหันไปขอบคุณสุภาพบุรุษที่อยู่ตรงหน้า ก่อนจะหันกลับไปส่งยิ้มให้คุณวิมลเลขาอีกครั้ง แล้วก็เข้าห้องทำงานไปเงียบเลย จนถึงเบรกกลางวัน วันนี้คุณครามไม่ไปไหนเลยนะ ไม่มีโอกาสไปหาข้อมูลอะไรดีๆเลย โบจุน คุณอยากออกไปกินข้าวข้างนอกไหม เดี๋ยวผมพาไป ว้าว ใจดีจัง ชวนคุณวิมลเลขาไปด้วยกันได้ไหมครับ อืม น้ำเสียงของผมใสแจ๋ว ตอบรับกับความใจดีของอีกคน ที่นั่งอมยิ้มอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขา ผมรีบขออนุญาตออกไปข้างนอก เพื่อชวนเพื่อนร่วมงานทั้งสองของผมไปด้วยกันในทันที อาทิเรียส ฉันจะทำยังไงไม่ให้โบจุนไปเจอกับคุณอาของฉัน นายน่าจะอธิบายให้คุณโบจุนเข้าใจไปเลยนะครับ ไอ้เรื่องเข้าใจนะเขาเข้าใจแน่ แต่ไม่ฟังหรอก ผมจะคอยดูแลคุณโบจุนไม่ให้คลาดสายตาเลยครับนาย ไม่ต้องห่วงนะครับ ขอบใจนะ อาทิเรียส ท่านประธานบริษัทเคนโจ พาพวกเราไปกินของอร่อยจนอิ่มแป้ แล้วต่อด้วยการเดินห้างซื้อของอีกนิดหน่อย เรียกว่าการออกมาข้างนอกในวันนี้คุ้มจริงๆ กว่าที่พวกเราจะกลับเข้ามาในบริษัท ก็เฉียดฉิวพอดีบ่ายโมงตรงเป๊ะเลย ในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวจะทำงาน พวกเราเดินหัวเราะคิกคัก เพิ่งเข้ามาในแผนก ท่ามกลางสายตาที่ เฮ้ย เห็นแล้วเหนื่อยใจเหลือเกิน ก็มันยังไม่มีสัญญาณเตือนเวลาเข้างานไม่ใช่หรือไง บางคนก็ยังนั่งแต่งหน้าอยู่เลย บางคนก็เพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำ มันต่างอะไรจากผมที่เพิ่งเดินเข้ามากันเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะผม เลยทำอะไรก็ผิดไปหมด ทำไมถึงเพิ่งเข้างาน ไม่รู้เวลางานกันเหรอพวกคุณน่ะ มากันทำไมถึงป่านนี้ ทันใดนั้น เสียงดังลั่นจากใครบางคน ก็กลบเกลื่อนเสียงหัวเราะคิกคักของพวกเรา ให้เงียบกริบลงไปเลย เห็นจะเป็นเสียงของคุณอาคนนี้ ไม่ใช่เงียบแค่พวกเรา แต่เงียบกันทั้งแผนก จากนั้นเสียงสัญญาณเตือนเป็นเวลาทำงานบ่ายโมง ก็ดังขึ้นมาพอดี ทำให้คุณวิมลเลขากับคุณประกรณ์ ได้โอกาสวิ่งกลับไปที่โต๊ะทำงานของตัวเองอย่างไม่รอช้า เป็นผมที่พาพวกเขาออกไปเองแหละ คุณอามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เสียงของคุณครามที่เดินตามมาทีหลังดังก้องกังวานสะท้านไปทั้งอาคาร เขาไล่ให้พวกเราขึ้นมาก่อน เพราะคนอย่างเขาจะเข้างานเวลาไหนก็ได้ ไม่มีใครกล้าว่าอยู่แล้ว ผมกับคุณอาหันควับไปมองเขาพร้อมกัน ยังไม่ได้นัดหมาย ทุกคนตะลึงกันไปเลย เพราะเหตุของการเปิดศึกในครั้งนี้ มันช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ยังกับมังกรสองตัวกำลังจะกระโจนเข้าใส่กันยังไงอย่างนั้นเลย อาก็แค่ไม่อยากให้ใครมองคนรักของหลานไม่ดี ใครเขาจะนินทาเอาได้ ว่าอยากจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจ อาเป็นผู้ใหญ่ ก็เลยต้องกล่าวตักเตือนเป็นธรรมดา ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกครับคุณอา ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ผมพูดสวนขึ้นแล้วรีบคว้ามือแก่งของคุณคาม เดินตามผมเข้าไปในห้องทำงานทันที ก่อนที่เรื่องราวมันจะใหญ่โตขึ้นไปมากกว่านี้ ผมหวั่นใจจริงๆ ว่าสักวันหนึ่งจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอีก ลางสังหรณ์ของผม มันแม่นซะด้วยสิ ก่อนกลับบ้านวันนี้ ผมจึงได้รับข่าวซุบซิบหนาหูขึ้นมาอีกว่า ผมหน้าด้านมากๆ ที่อวดดีไปเรียกคุณอา ว่าคุณอาอย่างสนิทสนม ทั้งที่เขาก็ไม่ได้อยากนับญาติด้วย ผมต้องเอาแก้วกาแฟของคุณคราม ออกไปล้างด้วยสิ ไม่อยากออกไปเลย เอาเถอะ รีบล้าง รีบกลับบ้าน สู้ โบจุน คุณพ่อผมไปพูดอะไรกับคุณ เชี่ย คุณอัชวิน พูดอะไรเหรอครับ ผมตกใจซะจนสะดุ้ง เมื่อคุณอัชวินตรงดิ่งเข้ามาถามผมในระยะกระชั้นชิด เป็นอะไรนะ ช่วงนี้ชอบมีคนเข้าหาตอนที่ผมกำลังเหม่อลอย กำลังเพ้อฝันอยู่ตลอดเลย เห็นเขาพูดว่าทะเลาะกันเสียงดังเลยเมื่อตอนบ่าย ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันหรอกครับ ท่านแค่มาเตือน กลัวว่าผมจะเข้างานสาย ท่านทำถูกแล้วล่ะครับ <laughs> โบจุนเก่งจัง คิดได้อย่างคุณนี่ก็ดีเนอะ ไม่ต้องทุกข์ต้องร้อนอะไร ผมพยายามจะไม่ทุกข์มากกว่าครับ คุณก็รู้ คนอื่นเขาว่าผมยังไง ผมแค่พยายามจะไม่สน คนพวกนั้นมีแต่เรื่องทุกข์ใจ ที่บอกใครไม่ได้กันทั้งนั้นแหละ เพียงแค่เราจะจัดการกับมันยังไงก็แค่นั้น ใครๆ ก็มีเรื่องทุกข์ใจกันทั้งนั้นล่ะครับคุณอัชวิน คุณว่าไหมล่ะครับ จากนั้นผมก็เงียบ คุณอัชวินก็เงียบ เหมือนเขามีอะไรบางอย่างอยากจะพูดแต่เลือกที่จะเก็บมันไว้ แต่ก็เอาเถอะ ให้เวลาเขาหน่อย คุณอัชวินครับ ผมว่าคุณเองมากกว่าที่ไม่กล้าไว้ใจใคร ผมทิ้งท้ายบทสนทนาระหว่างเรา แบบฝากเอาไว้ให้คิด แล้วก็กลับมาคว่ำแก้วบักมันนี่คู่ของเรา เอาไว้ในตู้เก็บอุปกรณ์ส่วนตัว แล้วเราก็กลับบ้านกัน เย็นวันนี้ ผมก็มีนัดคอกลุ่มกับคุณวิมลเลขาอีกเช่นเคย และเราก็ตกลงกันว่าเราจะคอกลุ่มกันทุกเย็น ไม่ว่าคุณประกรณ์จะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม เฮ้ยและแล้ววันนี้ก็พลาดที่จะนัดคุยกับคุณอาเอาซะเลย เอาไว้วันหลังแล้วกัน ผมเชื่อแน่ๆว่าเขาจะต้องอยากคุยกับผมใจจะขาดแล้วเหมือนกันนะจบไปอีกหนึ่งตอนแล้วนะครับ สำหรับนิยายเรื่องจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกหรือเปล่า หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะมีความสุขในการรับฟังนิยายของแอดนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าก่อนใครนะครับบ๊ายบายนะครับ ฝากติดตามนิยายของช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันให้เยอะๆนะครับ